ชีวิตรัก ดอม เหตระกูล เรียกได้ว่านอกจากบทบาทนักแสดง ดอม เหตระกูล ยังนั่งแท่นตำแหน่งนักธุรกิจที่คร่ำหวอดในวงการยานยนต์สองล้อ โดยได้เริ่มขยายธุรกิจแฟรนไชส์ศูนย์บริการรถมอเตอร์ไซค์ แต่กว่าดอมจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ฝ่าแรงกดดันพิสูจน์ให้ทางบ้านได้เห็น ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นตัวของตัวเองอย่างมาก เมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษ ในรายการ Club Friday Show ดอมได้มาเปิดเรื่องราวในชีวิตแบบทุกซอกทุกมุม เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุย มานั่งเล่าในที่นี้เป็นที่แรกแบบหมดเปลือก ว่าเติบโตมากับความกดดัน เพราะการเป็นลูกชายคนโตของบ้าน จึงถูกคุณพ่อคาดหวังไว้เยอะ เรื่องไหนไม่ตรงใจจะทะเลาะกับคุณพ่อหนักมาก และเป็นถึงลูกเจ้าของหนังสือพิมพ์ แต่ชื่อของดอมเหตระกูล ไม่เคยถูกเขียนลงเลย เพราะความที่คุณพ่อบอกกล่าวไว้ว่า ถ้ามันจะดัง เดี๋ยวคนอื่นก็เขียนถึงมันเอง เนื่องจากไม่ชอบให้ทำงานในวงการบันเทิง ถึงแม้จะแสดงดีขนาดไหนก็ไม่เคยถูกชื่นชมจากคุณพ่อ ส่วนมุมมองเรื่องความรัก ดอมเหตระกูลไม่ได้มองว่าความรักเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิต เพราะความรักมันมีได้หลายรูปแบบกับคนหลายๆคน ซึ่งเมื่อได้เจอคุณก้อยครั้งแรกยังไม่ได้ปิ๊ง แต่เพราะความเอาใจใส่ของเธอที่ดอมไม่เคยเจอ และไม่เคยมีใครทำให้ก่อน จึงทำให้เกิดตำนานเดทหกวัน ซื้อแหวนใน ยี่สิบเอ็ด ปีของความรัก มีข่าวลือถึงขั้นว่าเตียงหัก เพราะการกระทำที่เลยเถิดของตัวเอง ชีวิตของดอมล้มเหลวมาเยอะ ในช่วงไม่มีงานบันเทิง ต้องหันมาทำธุรกิจกับเงินเก็บที่มีอยู่ และยังเคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นนักแสดงตกยุค เป็นการเติบโตมาดูอย่างค่อนข้างจะกดดัน เพราะดูมีความคาดหวังเยอะมากๆ เป็นลูกคนโตคาดหวังกับเราค่อนข้างเยอะ สอบติดศิลปภาษาพ่อก็บอกว่าทำไมไม่ได้สายวิทย์ แล้วตอนที่เข้าวงการบันเทิง คุณพ่อไม่เคยชมเรา ตอนเราเป็นนักแสดงเลย แล้วก็ไม่ได้เคยเห็นชื่อผมอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ เดลินิวส์เลย เขาพูดว่าถ้ามันจะดังเดี๋ยวคนอื่นก็เขียนถึงมันเอง